นักกีฬาชายประเภท 8 ปีนะคะ ลำดับ 5 ได้แก่เด็กชายอภิสิทธิ์ตะกั่วทุ่งชมรมว่ายน้ำจังหวัดกระบี่ อันดับ 4 เด็กชายณัฐกิจอนันตการตรังคริสเตียนศึกษา อันดับ 3 เด็กชายธีรพัฒน์รักทิพย์ชมรมว่ายน้ำจังหวัดพังงา อันดับ 2 เด็กชายชยานนท์ทีปะปานชมรมว่ายน้ำภูเก็ตอันดามัน รางวัลชนะเลิศ รุ่นว่ายน้ำอายุ 8 ปีชายได้แก่เด็กชายชยุตม์ คุ้มเกิดเทศบาลบางนายศรีตะกั่วป่าค่ะ ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในส่วนของ นักกีฬาชายประเภท 9 ปีนะคะ
มาแข่งทีมอะไรครับ ทีมอะไรนะเทศบาล
อันดับ 5 นะคะในส่วนของ 9 ปีชายได้แก่เด็กชายพัชรชัยวังสุวรรณชมรมว่ายน้ำท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพังงา อันดับ 4 เด็กชายธาดาขอสกุลเทศบาลบางนายศรีตะกั่วป่า อันดับ 3